จันฮะมันสุกจะไปงเี้เนาะมันเสามันทิดจะไปใส่ละบักลาไปใส่บันเสาบันทิดหากุ๊กฮะเสียเป็นสวะหาปลาสบายดีพี่น้องเบิร์สุขุขสุขพลเนาะบพรว่าจะเป็นพี่น้องทางฟังไทยประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าทางลาวเขาเองหอรือว่าทางต่างประเทศตัเส้นเดียวกันเนาะ มื่อน,นี้มาพบป๋อกับขาพระเจา้าเซนเกาคุณใจแซนเนลเมื่อนี้ค่ะบพระเจ้ามีภารกิจพี่น้องมาซอยเดือดอบอปั่วถูกางาเซิงวาอยู่ทางบ้านน้องให้เฮานี่แต่ว่าภารกิจนี่สีทาท่านี่เนาะพี่น้องเน,ะนาะเพราะว่าขาพระเจ้าได้ขามเพื่อคามน้าคำบัมกมนาเนาะนี่ก็แม่นเครื่องโค้งที่เฮาสีมาซอยเดือดป๋อปั่วถูกางาะพี่น้องเนาะ นี่ก็หอดตาฟังแล้วขามเพื่อมาแต่มาทางังบัตรหน้าแก้วพี่น้องเลยมาทาังบัตรหน้าแก้วล้วก็ล่งท่าบักขามเพื่อมานี่ก็หอดตาฟังเป็นทีเดียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะตาฟังเป็นทีเดียบ้อยสบายดีและตอนนี้นี่คะ่ะพระเจ้าก็ได้หอดตาฟังแล้วได้เคิ้มมาจุดเป่าไม้ที่วาเข้าสีมา ซอยเรือกอบขัวพันหันนี่ค่ะพระเจ้าก็หอดเพื่อนเป็นแล้วเนาะมาหอดจอดทึงแล้วนะคะพระเจ้าสีขาไปหาเ,นนเ,าหเพ,าพเื่อนเนาะใอ่เป็นอยู่ในเพื่อนพี่นอ,อง,องน,นี่ก็แม่นสภ้ผ้าเพื่อนชานเพื่อนพี่น้องเลยจะ่ิว่าทุกเนี่ยไปหาเป็นรับกัน้วเน กันแม่สภาเพื่อนเพื่นพี่น้องเลยก็ถือว่าทุกหยาแน่นั้นพี่น้องเนาะครับพระเจ้าก็ได้ขออนุญาตเจ้าของเพื่อนเพื่อทายให้พี่น้องครับส่งนี่สบายดียี่เอ้สบายดีสบายดีแน่ละสบายดีแน่เอ้ยเก่งไร้เก่งไร้จะจูบก็ไม่ทะโกอะไม่ดุสบายดีแน่ เอร้านร้านหน่อยสบายดีพี่นอ้องสบายดีเนะ่สาธุเฮจักขวบอีดีร้านหน่อยจักขวบอีดีนอ้อ่าขึ้เหมือนหญ้ามาเราพี่หนอ้นองเนาะปู้ใหญ่ใจบุญเ่นท่าทาง,างปะเตะเิ่นฝากมาให้เฮาเป็นสะพานบุญมาหอดจอดเชิงบ้านน้องให้นี่ก็คือเข่าซานจำนวนหาโลนพี่น้นอง มีจำนวนหนึ่งแก๊สคือไทยจำนวนหนึ่งเต๊นาะพี่น้องเนาะอีธานมมาหายด้านหน่อยอีกทุ่นแน่ทุ่นแน่ทุ่นแน่โอ้ขอบใจแน่เก่งหลายแต่กะเ่ามี้สุดนาะพี่น้องเนาะมี่สุดมาหายเป็นของควันหาย้านน่อยทุ่นทุ่ก้อนทุก้อนโอ้ยจักขว่แผลงแข็งแข็งแข็ง พี่เนาะมาในี้องกับสีมาามเอื่อยเพื่อนเนาะนี่ก็คือเอื่อยเพื่นสีวาเข้ามาหาตัวมีเอฟซีบอกว่าเพื่นถูกยากร้ายอาเจากับในยิ้นเนี่ยนักับโบโลสะนาะพีน้องนอกก็คือเบาคแีเพื่อกา,อาม,มาข้างเบื้องนาเกลเพื่อมาหอนเนี่ยารร้ายเขาจะกินกับมี่ไปก็ได ตอนนี้โควิดนี่ก็บ่ทาพวกในมื้อละเลาะอยู่บ่ทาโควิดเข้ามาแฮงบ่ได้หยังเขาสิกินก็บ่มีเห็ดๆหยังเอื้อยได้มื้อละเ็ดหยังแดนเี่ยวบ้านและโอเพราะว่าอยู่นี่ๆแม่นติดกับบันลานคงเจียงบ่งทตับนลานคงเจียงไก่ไก่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้กินดาูก็้บ บ้านน้องให้ทานี่แมนเป็นบาททิเาติดกับคงเจียงประเทศไทยเราพี่น้องเนาะทาคามไปกับชิแมนนี่พัวเอื่อยหันแมน,นแลน,นเฮืออะเนาะเลนเฮืออะเลยรู้ว่าผัวอะไรกินเนาะแลนแลนเฮือแต่ทาว่า,าท่าน<อ>บ่าม,า COVID, มีส่วสงโคว,วิดอันใดเมื่อเราหล่อช่องหล่อเนาะยังไม่หล่ออังนี่มีโควิดนี่บัวแดงยังด้วยกินยาเป็นอะไรกันก็กินเขียกินฟูกินป่านเนี่ยใครเป็นโควิดก๊อบ กินปูกินป่าไ่พี่น้องเลยบัดก็เกลียดน้าใหม่น้าโตกันแ้วเศร้าบานี่ยังเพื่อนกะปอนยือนอยู่หรอไทยบาทนี่ยังเพื่อนกะปอนแต่ยือนเดียวปอนเดียอือแสดงว่าคือโควิดเขาจังสีนี้ม่นอายเพื่อนกับบได้ไปเดินเพื่อนนอนบัานี้คือเอือยจังสีกับไบริษัทยังนอนคือผ้าผ้าอาดู ผู้ที่ C มันบอกในถ่องเนี่ยดีใจว่าไหวทำมา,จามใจเสียาาาด,ดีใจแล้วเนาะจะมาซอยดือยดีใจแล้วมามีซอยเือะกับแห้งทุกคนนีเขาจะกินเขามนีนีมีเท่ากาับ่นหมอบไม้แห่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีทางต่างประเทศ่นหมอบไม้แห่เท่าเท่ากาับโบเรนี้ส่วนในหันดอกเพื่อนค้ับหันหบเรนี่ดอกมีแต่เป็นเพียงสะพานบุญ รับเอาจาก่างประเทีอ่ะจากฟังนันมาเหมาะไปแต่ละลังเลือนคือเขาสา้นอาหารแห่งนี้เขากับแบงแบงเพื่อสสียได้ได้เลือนเนีะยมาสันซะอยากซอยเบิร์ดซอยเนี่ยดัดเด็ดาหน่อยน้อยเนาะบัดนี้ น้ำในั่งยังกะมีใส่เวลี่ก็มีอยู่บ่น้ำมีอยู่น้ำน้ำอันนั้นบ่น้ำยังเซ่บอสนำเซ่น้ำธาอยู่เลยโอ้ใส่น้ำธาพี่เนาะธาหาบเอาไว้เลยหาบเอาแล้วโอ้หากรุ่งไปหาบไม่ไม่ใช่ขั้นมือได้พัวไปเสียหยาเสียโยูหาบจากตัดหยาตัดโยูก็แม่นหาบเองมันเนาะเองขั้นเอ่งเลนะขั้นมือได้พัวอยู่ก็แม่นพัวไปหาบไปบัดนี้คือไฟฟ้ามีอยู่เนาะเลยเนาะมีอยู่ หน้ากับเชี้ยค่ะของกุมีแล้วมุ้ของหน้าบนกมีแล้วหน้าสาเหตุก็คือมาใส่หนกับมุ้ยนี่หน้าไม่สับถูกหนะที่ดีเลยพี่น้องเลยแล้วนู้นมาดูกินกับมี้ยนี่จะว่าเฮาแมทายจังจีกับเพื่อผู้ใหญ่ใจดีทางฟังไข่คือประเทศเขื่นบาทเฮากับไก่กับบาทน้องไฮทาเฮาเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีทางต่างประเทศ นี่ๆพี่น้อกที่ผู้ขาอยากให้เห็นอีดีนี่แมนตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อแมนร้านหน่อยนี่ยค้าเพิ่นเพิ่นพิการพี่น้องสิว่าพิการกรบาาับอาไรค้าเพิ่นโง่เขานะตีนโง่เขานะพี่นกนี่นี่ผู้ขาอยากให้เห็นนี่แมนตัวนี้เห็นหมอพี่น้นี่โอ้ยอีดูตุ่นจะได้เกย เพิ่นขาเพิ่นเนาะพี่เนาะเด้อปุ๊บปุ๊บขาเขาอนุญาตถ่ายให้เบื้องเนาะนี่เห็นบอกเพิ่นยืนพี่เนาะยืนกับสีลักษณะประมาณนี้ตีนสีโง่เขานะพี่เนาะโบซือโบซือคือเบื้องนี่ตีนสีโง่เขาแต่ว่าเพิ่นเป็นตาหักตาหักตะเป๊ะอยู่เง้ยพี่เนาะน้าอุปุ๊บเน,นาะเฮ้ยแต่เนี่ยเนี่ยกะพดครูใจขนาด เพิ่นไก่ย in no, so, ังไข่เนาะที่ว so, so, uh, like ่าเพิ way, so ่นยางได้หน่อยหนึ่งกัดกัดแต่ว่าสีโปโป๊ะกะทีคือหมูเฮาเจ้าไวยเนาะรวยแล้วเร็วๆๆชิโนกแมาอะไรเนี่ยนี่ๆมันนี่มันนี่เนาะมันนี่มันห้เพิ่นเบิ่งเนาะแหละเนาะโอ้ยนั่งหน่อยเกียงล้านเฉาบบ่ล่ะเฉบปลายเฉบปลายนี่ตีนเพิ่นสีโง่เนาะพี่น้องสีโคตรสีโปคือเบื้องนี่เนาะเลยเทาสังเกตเห็น พาเบิ่งเพื่อสัยญาให้เบื้องเลิกเองหรอกเนี่ยน,นี่แหละนี่แหละพี่น้องเลยที่ผู้ขาเป็นจุดสำคัญที่ว่าผู้ขายากมากก็คือเรื่องนี้แหละลูกต้นเนาะแต่จะปีไหนเนี่แหละปีซีเดือนอ๋อปีซีเดือนพี่น้องเลย ตัวนี้ได้แมนตัวผูคาใหก่มากเป็นจุดส네ําค kind of ัญอ like ีดีที่ดึงดูดให้ผูคาคามแต่เบื้องนั้นมาเบื้องนี้เนาะคามน้าคามในมาเพื่อนบสมบูรณ์่นองไวิพิการเป็นตึกเกิดตะเกิดันเป็นแห้งว่านี้มันบบบไหนกูนี้แห้งงามไว่าไรที่สุดแต่เกิดเป็นแห่งวัานี้่นองแต่ว่านี้เพื่อนไข่เนี่ยพื่อสีเมนแบบเป็นแบบเป็นเพื่อนนอนเนาะนอนด้วยแบบเจอไรผูคากับโมูะคือแบบ แต่ว่ากิรุโตนเนี่ยี่นอเตรงสารเนาะเว้ยเนาะยางยางก็ได้เนี่ยแต่ละอปีพี่กั้งยางได้ซีคนเรอดูกันในโถงเนาะแต่ว่าคู่โก๊บผันเนไปฮะโกบพาเขียดฮะพาสาตะการตะกแล้วไม่รองกินสาผูสาป่าผูอ้ายโกบผัานกัเจ็ดปีโกบ เก่าปีปพี่เนาะเก่าปีแต่ว่าสามารถออกไปการกบการขี่อัดซาปูซาปลามาเดียกแม่กับเนาะผู้แม่คุณถือพระนี่พี่น้องโอ้ยสบายดีก็เป็น <laughs> นี่ก็แม่นลูกไส้กบคองเอือยเพมันเนาะลูกไส้กกผู้ทออา,อาอิดโดดด่นไส้เดียวอีกเนาะเพราะวนาสองคนกับผู้หญิงนี่ดีใจประหามเ็นสาวมาซอยเดือนนี่ ด,ดีใจลายบ่โอ้ยบักลาว่าดีใจลายพี่เนาะจะเหี้ยนทองปรอะไรครับโปรเนี่ยเหยี่ยนทองปรหนึงเหยี่ยนเก่งอยู่บ่เก่งอยู่เซ็งเซ็งผู้เดียวได้ที่เท่าไรเก่งโอ้เซ็งผู้เดียวได้ที่หนึ่งพี่เนาะขันเซ็งกระมูลตกบส้มเนาะอันนี้เจ้าเข่าห้องเหียนปรหนึงบัณฑิตบันจันทร์ฮะบันณฑ์มันจัปต้องเฮียนเนาะบันฑ์เช้าบัานฑ์ถิ่นอย่ไปใส่ละ มกลาไปใส่บันซาวันทีศฮ้ากบฮ้าเขียดเป็นใบ่ปฮ้าป่าโอ้พี่เนาะกะตามเด็กน้อยแน่นอนพี่เนาะเนาะท่านเหม่อได้เพิ่นอยากไปเดินเพื่อกับป้ายหักแต่ว่าส่วนลายจะไปหาของอยู่ของกินเป็นป่ะครมาสูไพกินซูโฟซูเมซูเนาโอ้ซูโฟซูเมซูเนาะฮ้ายังเป็นแน่เนี่ยฮ้ายัดพอเลยฮะฮ้เย็ดโอกับเป็นฮ้ากบฮ้าเขียดฮ้าป่าเป็นบ่ะ ยังอยากซาเอาโอ้ซาเอาพี่น้องซาเอาน้ำตำให้นะอ่ะบอสโอเก่งดีดีน้ำหัวน้ำหงกรเท็ดตต่อเอาโอ้น้ำหัวน้ำหองเมนเห็ดใส่ต่อน,นใส่ดีเพื่อนว่าพี่น้องจะจักปีบล่ะเก่าเก่าปีแต่ว่าซาหมาเห็ดไหลตำนี่กระทือวาเนาะพี่น้องเนาะขั้นเอาโบเห็ดเท่ากับโบมีกินเนาะครับเนาะขั้นเอาเห็ดเท่ากับได้ไห่พ่อให้แม่กินเนาะ เกง่งดีีบักล่เนี่ยเจ้ามีชุดนักเขียนยู่บ่ามมีมีอยู่บ่<อ>มีอยย่กะกะเก่าบ่เ<อ>ก่ะเก่าแหเงบ่นี่นงงนเจ้านุ่งนี่นุ่งทรงนักเขียนมาหนิบักะโ,<อ>โอ้พี่นกแต่ดูต้นสนะอาดเนาะทรงที่ว่าใส่นุง่งไปห้องเฮียนกับใส่นุ่งดินในแมนโตเดียวกันบ่บอกละโ,<อ>โอ้ตะดูต้นสะอาดทรงที่ว่าเพิ่นใส่เขาในการทำเฮียนแต่วันจันทร์ฮะวันศุกร์ห่นงกับแมนทรงตัวนี้ แต่ว่าคือวันเสาร์วันอาทิตย์คือถูกมือนี่ก็ะแม่ตัวนี้อีกพี่น้อะโอ้ยสงซารบลาดิเสือจะไม่จะโตหำสองสามโตเนเสือก็มีสองสามโตพี่นนอะโอ้ยนี่ไม่สุดบ่นี่ละโอ้ยไม่สุดบัดบัดเา้ามาสุดหนาเา้าสี่เอาเครื่องนาขี้อันกับเครื่องเสือขาดุดกี่ละบลามากว่เลืโอ้โอมักสุดกี่ละบัดเา้ามาสุดหนาเา้าสี่สื่มาหายเด้อ พ <ừ> <ừ> ี่สาวมาเอาเขาซ่านอาหารแหงมาหายก้อนประวัตพี่นอ้องผู้ใหญ่ใจดีพี่นอ้องเพื่อนบ้านเท่าเพื่อนฝากมาให้มาบริจาคมาซอยเดือคนทุกยาออกาขอบใจเพ่อแม่ที่บอกก่นขอบใจใจได้ร้ายเด้วยพี่มาซอยร้านพี่มาซอย <laughs> ร้านนี่แปลว่าบ่เน้นเลยเนาะอ่า บ๊วดถึงผู้ใหญ่ใจดีท่าฟังไทยประเทศเพื่อนบาทเท่าด้วยบาทางทางประเฏิถ้าเห็นคลิปนี้แล้วปะผู้พากยากแหมมาซอยแหม่บ๊วดจะเป็นวัตรทูเงินข้าปัจจัยต่างๆเครื่องนงห่มทุกท่าผู้พานี่ยินดีครับยินดีได้ร้ายโดดแหล่ดีใจได้ร้ายคันวันนี่ทาาเพื่อนบาทเท่าสีฟ้ามาซอยเรือเนาะตัวผู้พาเองนี่ก็ ที่นับมาทรงมาเหมาะไปที่โบทิมโบปลาเดชั้นทูอ้ยหูดีเกลี่ยนี่เป็นตะหากนอนอาเนี่นน <swimming> ดูตัวน,นี่นี่เอาผู้นี้อีกคู่สุดท้ายบ่กด้วยจะไดนชักช่างกันโอ้ยซีโค้ดแ้วพว์แล้ว<อ>บ่าโพ่เอาวอ,อ,อีกโอ้ยเอลี่ยยังไงเอาอีกพี่นอ้อนจะซีดีอังนอกได้บ่ เดี่ยงว่าไรคือไห่แมวโอ้อยากถูโอ้อยากถูน้องเพื่อยากถูฮะถูดีโอ้นี่นี่นี่พี่น้องเจอเสียเอาน่อยมาให้ไถ่ดีอ่ะห้พ่อให้พ่อดีอ่งโอ้ยสาธุเนี่ยมาสาธุมามาหโอ้อะสาธุสาธุบังสาธุวอดู้ใหญ่ใจดีซอยร้านหน่อยในเด้อร้านหน่อยทุกยนักร้ายเนาะน่าเก่งเนาะ เท่ากับผาผ่านไปน้ากันเาไอยเนาะบัญหาคลิปนีเผยแพร่ออกไปเด้อผู้ใหญ่เพิ่นใจดีใจบุญเพิ่นทรงหมอบเงินมาให้เท่ากับซาทุนน้ำเพื่อนเหนื่อยเนาะซาทุไปทายเบิ้งเหื่อนเบิ้งซาให้พี่น้องได้เห็นน้ากันเนาะครับเหยื่อก็บอกน้างแล้วเหยื่อก็ได้อะขออนุญาตเดนือยเด้อทายเบิ้งเหื่อนอ้อมหัให้ เพื่อนได้เบิง่งได้เห็นนี่พี่น้องเลยสภาพเพื่อนเพื่อนนี่แม่นล้างบานเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนก็สิมักอยู่ล้างบาสกับลูกเพราะว่ามันอากาศมันเย็นนี่นี่โอ้ยกินขนมดีใจร้ายบ่ <c oughs> นี่นี่แม่นเป็นล้างบาสเดี๋ยวเขาสิขาเขาไปนในเกือนให้พี่น้องหับสมนำกันเนาะ นี่นี่เป็นเพื่อนคู่อ่ะพี่น้องเลยแต่ว่าเพื่อนกระโบได้เห็ดได้ยังหรอกเพราะว่าเขาสีหนึ่งกระโบมีมีแต่เบาง่ายๆเศร้าเห็ดยู่เห็ดกินนะมีแตากลิ่นน้ำไทยบ้านไทยเมืองไทยบ้านไทยเมืองทรงเงินแด่แต่ละดังเฮื่อนเข้ายิรูตัวศาสตร์เนาะเข้ากับปอนก็ยเงินนี่กับข้อนุญาตไทยห้องหน้าเพื่อนไห้พี่น้องเบิรงนเนาะห้องหน้า ข้างหน้าเพิ anyway. ่นพี่น้องเอ้ยอืมข้างเฮือนพี่น้องขเฮือนเราเดี๋ยวผู้ผู้ขาขออนุญาตถ่ายในเฮือนให้พี่น้องด้เห็นนํากันเนาะขออนุญาตเจ้าของเฮือนเพิ่นแล้ว ทาง่ะค่ะพระเจ้าเองก็เห็นเอฟซีเพิ่นขอมาบาดุเพิ่นกับพี่การผู้คากับโบโลซาเนาะก,กับฝ่าออกมาขามาเบิงโดยบาแมนแทบว่กับแมนดีๆเนาะพี่นอ้นองเนาะถูกเงี้ยนี่ได้บนอยู่บนนอนดเดิปูสาดลงโอ้ยเขื่องบนอยู่บนนอนกันดดโบโบ,นนนบมีอ่ได้นี่พี่นอ้องมีแต่ว่าปูสาดลงกับน,นอนพอแม่ดุอยู่นี่ดดได ฮักไข่แต่ว่ามีหนี่พัดลมก็แมนพัดลมนี่ก็แมนผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโบติจา่าเพิ่นซอยเดือพี่น้องเอ้ยนี่นี่ก็ใส่ตอกตอกมัดเอาเนาะพี่น้องเนาะใส่ตอกมัดเอาโคมันก็หักก็ใส่ยางรด,ดมัดเนาะหาวิธีแกะไขให้ไปพอได,ด้่ผัดให้ดูกหน่อยร้านหน่อยพี่น้องเอ้ย ี่น้องบันเนี้ผู้ค้ากระซิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขออัล่า